แอนนาแม่ชมประกบกันแล้วค่ะ หลังร่วมเฟรมในงานแฟชั่นโชว์ valentino พร้อมเจอทุกแม่ทุกสถาบัน ว้าวสวยสับกันไปเลยสำหรับแอนนาวรินทรที่ก่อนหน้านี้ไปเจอใจเดินสับบนรันเวย์ปารีสแฟชั่นวีค 2023 สร้างความฮือฮาพร้อมกัน แฟชั่นนิต้าตัวแม่วงการบันเทิงไทยกับชมพู่อารยาเอฮาเกต ล่าสุดแอนนาวรินทรมาในชุดสูทสีชมพูประกบแม่ชม ถ่ายรูปร่วมเฟรมในงานแฟชั่นโชว์ valentino พร้อมแคปชั่น เจอแม่แล้วดีใจมาก แม่มาดู valentino แบบสะพรึง แต่งานนี้เจ้าตัวยังออกมาโพสต์เจอทุกแม่ทุกสถาบัน มารวมกันที่โชว์ valentino แถมยังโพสต์ผ่านอินสตาแกรมฝากข้อความถึงเพื่อนรักแตงโมนิดา ว่า Get well soon ฉันเจอนางแล้วนะเธอ ทีมเรามันติดซีรีส์